ดาเมจแรงไม่ไหว วีเจจ๋า ณัฐฐาวีรนุช ปล่อยช็อตเด็ดก่อนออกกำลังกายอกเอวมาเต็มแซ่บเกินต้านสุดๆ เรียกได้ว่ากลายเป็นไอดอลสายรักสุขภาพและการออกกำลังกายของสาวๆ ไปแล้วสำหรับนักแสดงสาว จ๋า ณัฐฐาวีรนุช ทองมี หรือ วีเจจ๋า ที่มักจะเสิร์ฟภาพสวยแซ่บและอวดหุ่นฟิตแอนด์เฟิร์มมาให้ได้ว้าวกันอยู่เสมอ เอส กันตพงศ์ ยิ้มสดใสหลังแท็กทีมภรรยาพาลูกสาวเที่ยวทะเล เลดี้ปราง นุ่งชุดว่ายน้ำอวดหุ่นสวยเป๊ะเช็คอินทะเลเวียดนามมุมไหนก็แซ่บสับไฟลุกสุดๆ จีน่า เตือนหาอย่าทำหลังเจอมากับตัวฟอกสี 4 ครั้งใน 1 อาทิตย์ จนผมขาดเหมือนหนูแทะอย่างล่าสุด วีเจจ๋า ก็ได้ออกมาอวดหุ่นสุดจึ้งชวนตะลึงกับช็อตขยับร่างเบาๆ อวดอกเอวและสะโพกสุดสวยก่อนออกกำลังกาย ผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมกับเขียนแคปชั่นกำกับสั้นๆ ว่า Morning Have a great day everyone ซึ่งแน่นอนว่าหลังจากที่ได้เห็นดาเมจความสวยแซ่บและแอบร้อนแรงเบาๆของสาวจ๋าแล้วนั้นบรรดาแฟนๆ ต่างก็ไม่พลาดเข้ามากระหน่ำกดไลค์และคอมเมนต์ชื่นชมกันยกใหญ่เลยทีเดียว ดาเมจแรงไม่ไหว วีเจจ๋า ณัฐฐาวีรนุช ปล่อยช็อตเด็ดก่อนออกกำลังกายอกเอวมาเต็มแซ่บเกินต้านสุดๆ เรียกได้ว่ากลายเป็นไอดอลสายรักสุขภาพและการออกกำลังกายของสาวๆ ไปแล้วสำหรับนักแสดงสาว จ๋า ณัฐฐาวีรนุช ทองมี หรือ วีเจจ๋า ที่มักจะเสิร์ฟภาพสวยแซ่บและอวดหุ่นฟิตแอนด์เฟิร์มมาให้ได้ว้าวกันอยู่เสมอ เอส กันตพงศ์ ยิ้มสดใสหลังแท็กทีมภรรยาพาลูกสาวเที่ยวทะเล เลดี้ปราง นุ่งชุดว่ายน้ำอวดหุ่นสวยเป๊ะเช็คอินทะเลเวียดนามมุมไหนก็แซ่บสับไฟลุกสุดๆ จีน่า เตือนหาอย่าทำหลังเจอมากับตัวฟอกสี 4 ครั้งใน 1 อาทิตย์ จนผมขาดเหมือนหนูแทะอย่างล่าสุด วีเจจ๋า ก็ได้ออกมาอวดหุ่นสุดจึ้งชวนตะลึงกับช็อตขยับร่างเบาๆ อวดอกเอวและสะโพกสุดสวยก่อนออกกำลังกาย ผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมกับเขียนแคปชั่นกำกับสั้นๆ ว่า Morning Have a great day everyone ซึ่งแน่นอนว่าหลังจากที่ได้เห็นดาเมจความสวยแซ่บและแอบร้อนแรงเบาๆของสาวจ๋าแล้วนั้นบรรดาแฟนๆ ต่างก็ไม่พลาดเข้ามากระหน่ำกดไลค์และคอมเมนต์ชื่นชมกันยกใหญ่เลยทีเดียว